สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคม 2564 ชาวราศีสิงห์นะคะคือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคม นะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ใจเย็นกันนะคะ โอเคนะ มาค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน อ๋อย Nine Pentacles ค่ะ 9 เหรียญ Two of Wands ค่ะ 2 ไม้เท้า Four of Cup ค่ะ 4 ถ้วย Queen of Cup ราชินีถือถ้วย Five of Pentacles 5 เหรียญ ราศีสิงห์นะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ยังไง คือ ตัวคุณอ่ะนะ ตัวคุณจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ว่าคุณจะโสดหรือว่าคุณจะไม่โสดอะแต่คุณจะทำตัวเหมือนว่า คือเหมือนมีความรักตัวเองอย่างมาก มีความแน่วแน่ มีความมั่นใจ มีความที่แบบว่า คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันมีค่าเหลือเกิน มันแบบว่ามันโดดเด่น หรือว่ามันแบบว่าตัวเองอะอยากเป็นตัวของตัวเองอะไรแบบเนี้ย คือ ยังไงดีอะ คือในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่แบบว่ารักตัวเองแล้วทำทุกอย่างอะไร เพื่อตัวเองเป็นหลักอะค่ะ เพราะว่าคุณรู้ว่าตัวคุณอะเป็นยังไง ตัวคุณดียังไง ตัวคุณเก่งยังไง คือเขาเรียกว่าอะไรอะจะมีความมั่นใจและมีความที่ ถามว่าไม่ถึงกับแคร์ใครไหม แต่ไม่ใช่ แต่ว่าคุณจะรู้ว่าตัวคุณอะมีความสุขได้อย่างไร แล้วคุณก็ไม่คิดที่จะไป ต้องการให้คนอื่นมาทำให้คุณมีความสุขอะ เพราะตัวคุณเองอะก็สามารถทำได้อะไรเงี้ย คือมันจะมีความมั่นใจในแบบนี้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมา อารมณ์แบบใครเข้ามาเนี่ย ก็จะมีความแบบ <laughs> รับไหมอะ รับดีปะ อะไรเงี้ย คือทั้งที่ตัวเองก็มีอยู่3ถ้วย ตัวเองรู้สึกว่า3ถ้วยเนี้ยมันก็โอเคสำหรับเราแล้วนะ คือตอนนี้ที่เราเป็นอยู่อะ แล้วมันก็โอเคอะ แต่แบบพอมีคนเข้ามา มีคนอยากยื่นความสัมพันธ์ให้แบบ มีคนแบบสนใจอะ แต่ตัวเองก็แบบว่า ไม่ยื่นมือจ้า มองเฉยๆอะไรเงี้ย คือมันมีความแบบว่า อย่างงี้มันก็โอเคแล้วนะ คือมันก็โอเคแล้วตอนเนี้ยที่เป็นอยู่มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความอย่างเงี้ย คือคุณจะมีความเบื่อหน่าย คุณจะมีความแบบว่า ก็ไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์อะไรกับใครทั้งนั้นนะเนี่ย แต่มีคนนึงที่เขาอยากจะเนี่ยมอบถ้วยกับคุณอะ เนี่ยเขาอยากมอบถ้วยกับคุณนะคะ เขาชอบคุณ เขาสนใจคุณ มีคนสนใจอยู่ค่ะ และอยากที่จะสานความสัมพันธ์ อยากจะแบบ <laughs> รับเถอะอะไรเงี้ย แต่คุณนี่คือคุณก็แบบ ตอนนี้มันก็โอเคอยู่อะค่ะ ก็ไม่ได้อยากมีอะไรอย่างเงี้ยคือแต่แบบ ยังไงดีอะอะไรเงี้ย อื้ออึงนะคะชาวราศีสิงห์อื้ออึงนะคะในช่วงที่ผ่านมา ไม่แน่ใจว่าอื้ออึงเพราะอะไร ไอ้สาวรู้สึกว่าตัวคุณนะที่ทำเป็นแบบเนี้ยที่ทำตัวแบบเนี้ยคือ ที่มีคนใหม่ๆเข้ามาหรือมีคนมาสนใจคุณแต่คุณกลับไม่คิดที่จะเหมือนเปิดรับหรือต้อนรับเขาแบบสักทีเดียวขนาดนั้นมันเป็นเพราะว่า ตัวคุณเองอะ เหมือนรออะไรใครอะเหมือนรอใครอยู่นะ ที่มันไม่ใช่คนเนี้ย ใช่หรือเปล่าคือ คนคนนี้เขาอยากมาช่วยคุณใช่ปะแต่คุณกลับไม่รับแต่ตัวคุณหันไปมองกับอีกคนนึงอะไอ้แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครอะแต่คุณมองหาเขาคุณมองคนที่อยู่ไกลจากคุณคนที่อยู่ มีความเป็นต่างชาติหรืออยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับคุณอะ แต่คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณเองก็เป็นโสดมันก็โอเคหรือว่าอยู่คนเดียวก็โอเคนะแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็รอคนคนนึงอยู่แต่พอมีคนเข้ามา อยากมอบความสัมพันธ์ให้โอ้โหรู้สึกว่าชอบคุณมากแต่คุณก็รู้สึกว่าไม่เอากูเบื่ออย่ามายุ่งกับกูอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็แบบว่า อ่ะแล้วตัวเองก็มาเหงาแล้วตัวเองก็แบบว่า มารู้สึกแบบว่าหดหู่มารู้สึกแบบว่าทำไมเราถึงไม่มีใครนะทำไมเราถึง ชีวิตเรามันเป็นแบบนี้นะแต่ที่จริงเราเป็นโสดมันก็โอเคแหละแต่ว่าคือถ้ามีความรักแต่ทำไมเราถึงเหงานะทำไมเราถึงยังไม่โอเคอยู่นะอะไรเงี้ย ราศีสิงห์คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณเป็นอะไรคะยังไง อะไรของคุณเนี่ยขอดูหน่อยค่ะว่า คุณไม่คิดว่าไอ้สัตว์จะงงมั้งเหรอ ขอดูหน่อยค่ะว่า คนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงอะค่ะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกันSix of Cups นะคะ6ถ้วย The Magician Ten of Pentacles ค่ะ10เหรียญ Nine of Cups นะคะ9ถ้วย Nine of Swords ค่ะ9ดาบ สำหรับคนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงนะคะ ตัวเขาเองนะในช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างมีความแบบ มีความตึงๆมีความแบบ มีความเครียดๆมีความแบบคิดเยอะนะมันมีเรื่องบางอย่างที่ เขาคิดแล้ว เขาคิดอยู่ตลอดเวลานะไอ้สาวรู้สึกว่าคนคนนี้คิดในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์นะที่มันเกี่ยวกับว่าเฮ้ย คือแบบจะจริงจังไหมอะในชีวิตอะหรือจะยังไงดีหรือจะยัง พูดอะไรอะพูดมาเดี๋ยวนี้หรือจะยังคงแบบ เฮ้ยเรายัง โอเคกับความสัมพันธ์ในแบบที่ว่าน่ารักน่ารักอะความสัมพันธ์ที่แบบว่าไปเรื่อยๆความสัมพันธ์ที่มันยังแบบไม่ต้องจริงจังถึงกับเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย คนคนเนี้ยเริ่มมีความคิดในเรื่องนี้แล้วนะคะคือเขายังไม่ชัวร์ว่าตัวเขาเนี่ย จะเป็น character นี้ ก่อนไหมคือก็ยังไม่ได้อยากที่จะมี commitment กับใครยังจะไม่ได้อยากที่จะแบบ ถูกรวบตึงอะหรือว่าอีกใจหนึ่งหรือว่าตอนนี้เขาควรจะมี คนรักหรือควรจะเปิดเผยความสัมพันธ์หรือควรจะมี ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับใครจริงๆแล้วเป็นครอบเป็นครัวได้แล้วหรือยังอะไรแบบเนี้ยเขาคิดถึงเรื่องของการมีครอบครัวแล้วค่ะแต่เขาลังเลอยู่ว่า เขาควรจะทำมันดีไหมนะแต่ในใจเขานะ ด้วยความสามารถหรือว่าด้วยสิ่งที่เขาเป็นอะที่จริงอะตัวเขาอะสามารถที่จะมีครอบครัวหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับฝ่ายใดฝ่าย ไม่ใช่สิกับฝ่ายตรงข้ามได้แล้วนะคะคือด้วยความที่เขาก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วอะนะในไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงานหรือการเงินหรือเขาเรียกอะไรอะด้วยอายุด้วยวุฒิภาวะเขาก็สามารถที่จะมีครอบครัวที่น่ารักน่ารักของเขาได้แล้วแต่คนคนนี้ ไง เขาติดฝอยนิดนึงอะค่ะคือ บางทีเขาก็เสียดายความเปรี้ยวของเขาเขาก็เสียดายความที่แบบว่าจะต้องแบบหวานเสน่ห์หรือความที่แบบความรักสนุกของเขาในส่วนนี้ไปนะคะถ้าเขาจะมีครอบครัวเพราะฉะนั้น มันเลยเป็นอะไรที่แบบว่า อ้อยเครียดอะทำไงดีอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะคนคนนี้ไอ้สักก็รู้สึกว่าตัวเขาเองนะเขาจะมีความเป็นเขาเรียกอะไรอะ ถึงแม้เขาจะอายุเยอะแล้วหรือว่า โตพอสมควรแล้วแต่ว่าเขาจะมีความเป็นเด็กหรือมีความคิดที่ คือเขาไม่ชอบอะไรที่มันแบบ ดูเครียดๆอะคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบว่า ชอบแบบเบาๆชอบแบบซื่อๆชอบแบบว่าใสๆอะ ในความรักความสัมพันธ์อะคือก็แบบว่าคุยก็คุยอะไรเงี้ยอะไรที่มันแบบทำให้เขาสบายใจเขาก็โอเคแล้วเขาก็มีความเป็นเด็กในตัวสูงเหมือนกันนะคะ มันก็เลยแบบว่าไม่ชอบอะไรที่มันกดดันความรู้สึกหรือกดดันตัวเขามากเกินไปอะไรเงี้ย ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วในเดือนมกราคม2564สถานการณ์ความรักของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไร มาดูกัน Three of Wands ค่ะ 3 ไม้เท้า Three of Cups ค่ะ 3 ถ้วย Nine of Swords นะคะกะ พูดดีๆ อัศวินถือดาบ Two of Swords 2 ดาบ Seven of Swords นะคะ 7 ดาบ ไม่รู้แหละราศีสิงห์แต่ว่าในช่วงของเดือนมกราคม 64 เนี่ย มันแน่นอนจริงๆว่า มันเหมือนกับ มันต้องมีมากกว่าหนึ่งแหละคนที่จะมาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็แบบว่าเฮ้ยคุณอยู่ในช่วงของความที่แบบว่าคุณต้องตัดสินใจอ่ะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจค่ะอาจจะเป็นเรื่องราวสองเรื่องคนสองคนความสัมพันธ์สองความสัมพันธ์ นะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยตัวคุณอ่ะ บางทีอ่ะ คุณก็รอคำตอบจากคนคนนึงอ่ะเหมือนแบบ คือมือนึงอ่ะคุณมีคนนึงแล้วหรือเปล่าแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียก พูดดีๆคือเหมือนกับว่าคุณรอคอยคำตอบอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างอะค่ะในความสัมพันธ์นะคะในช่วงของเดือนมกราคม64คนคนนี้นะคนคนนี้ จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คืออัศวินถือดาบ นะด้วย character ของเขาเขาจะเป็นคนที่แบบว่า มันก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะคะแต่แค่ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง แปรปรวนแล้วก็มีความหัวร้อนง่ายนิดนึงนะด้วย character ของเขาคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นคิดด้วยทำไวนะเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์อะไรใครนะ ความเปรี้ยวเยี่ยวได้ก็พอสมควรแต่คนคนนี้อยากจะเข้ามาคุยกับคุณนะ คือเขาจะเข้ามาในแบบที่ว่า ก็อยากแบบสานความสัมพันธ์นะอยากเป็นเพื่อนกันหรือว่าคนคนนี้อาจจะเคย เป็นเพื่อนคุณมาก่อนหรือเคยคุยมาก่อนแต่เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาหาคุณแล้วความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า บางทีก็บอกใครไม่ได้เพราะว่าแบบการเข้ามาของเขาบางทีก็แบบว่าไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกขนาดนั้นอ่ะ แบบว่าเข้ามาแล้วก็แบบว่า เหมือนหลบๆซ่อนๆอารมณ์ซ่อนๆความรู้สึกหรือว่าบางทีการที่เขาเข้ามาคุณก็แบบว่าไม่ได้บอกว่าคุณคุยกับคนนี้อยู่อ่ะ แต่ก็แบบให้ความเป็นเพื่อนไปแบบว่าคุยแบบ เหมือนคนปกติรู้จักกันเป็นปกติอะค่ะแต่คนคนนี้แหละที่เขาเข้ามาเนี่ย มันจะเกิด เหตุการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจหรือคุณจะต้องเลือกอะ แต่คุณกำลังเขาเรียกอะไรแต่คุณต้องรู้ก่อนว่าเขาเรียกอะไรอะสิ่งที่คุณรอคอยหรือคำตอบที่คุณต้องการอะ มันคืออะไรแล้วคุณถึงจะตัดสินใจได้มันเป็นช่วงของการที่แบบว่าเฮ้ยมันเหมือนอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะค่ะกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่ว่าอยากรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างรอข้อมูลอะไรบางอย่างรอข่าวอะไรบางอย่างรอคนบางคนอยู่อะไรเงี้ย ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วคนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงอะค่ะในช่วงของเดือนมกราคม64สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน The Fool The Temperance Three of Wands ค่ะ3ไม้เท้า Five of Wands 5ไม้เท้า Ten of Cups ค่ะ10ถ้วย สำหรับนะคะชาว คนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงอะในช่วงของเดือนมกราคม64เนี่ย ตัวเขาเองนะตัวเขาเองอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการที่ เหมือนพยายามปรับปรุงอะเหมือนพยายามที่จะแก้ไข อาจจะเป็นนิสัยของเขาเองหรือ ตัวเขาเองอยากที่จะ เคลียร์ หรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับความเข้าใจกับคนคนหนึ่งอยู่นะคะแล้วก็รอคอยในการที่แบบว่าเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่จะได้ทำจะ เขาเรียกอะไรรอคอยโอกาสที่เหมาะสมที่จะได้เข้าไปหาเข้าไปพูดคุยเข้าไปปรับความเข้าใจเนื่องจากที่ผ่านมามันมีเรื่องราวบางอย่างที่เฮ้ยมันมีความไม่เข้าใจกันอ่ะมันมีการไฟกันนะคะมีการงัดกันนะคะเพราะว่าแบบบางสิ่งบางอย่างด้วยความคิดหรือว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นแล้วมันมีการทะเลาะกันในแบบที่อยู่ดีก็จบไปจบกันไปแบบไม่เข้าใจแต่คนคนนี้รอการ พูดคุยรอการเริ่มต้นใหม่อยู่นะช่วงนี้เขาก็พยายามที่จะ balance ความรู้สึกของตัวเขาเองอะค่ะถ้านิสัยอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคเขาก็พยายามที่จะปรับปรุงมัน แล้วก็รอคอยโอกาสที่จะได้มาปรับความเข้าใจกับคนคนนั้นเพื่อที่แบบเฮ้ยเราอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อะ เรามาเริ่มต้นใหม่ได้ไหมอะเรามาคุยกันใหม่ได้ไหมคะคือแบบ คือเรายังรู้สึกดีกับเธออะไรเงี้ย ที่ผ่านมาคือ ที่เราไม่เข้าใจกันมัน ไม่ใช่ว่าเราแบบ มันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกแต่แบบ คือเราอยากจะคุยกับเธอเราอยากจะขอโทษเธอนะในสิ่งที่ผ่านมาแล้วแบบ เราเริ่มต้นใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ย เค้นเสียงนะ คนคนนี้อยากเริ่มต้นใหม่นะในความสัมพันธ์เพราะว่า เขาเองก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีเขาก็อยากมีครอบครัวคือเขาก็อยากมีคนรักที่แบบว่าเฮ้ย สามารถพัฒนากันไปในแบบที่ว่าเฮ้ยมั่นคงอย่างเงี้ย เอาจริงๆเขาคาดหวังในความเป็น10ถ้วยนะคะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะดู มีความกระลิมกระเหลี่ยอาจจะดูแบบเฮ้ย มึงจริงจังเป็นไหมหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าในความคิดลึกๆหรือในตัวตนของเขาหรือไม่ว่าจะทุกๆคนนะเขาก็ต้องการความรักที่แบบจริงจังแล้วก็มั่นคงอ่ะเมื่อถึงจุดหนึ่ง โอเคนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์นะจ๊ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์มาดูกัน King of Cups ค่ะราชาถือถ้วย Two of Wands ค่ะสองไม้เท้า Page of Wands เด็กถือไม้เท้า <laughs> Love Hate Relationship นะคะ เกลียดเก่งแล้วไงต่อ Forgive and Forget Cupid นะคะ There's something better นะคะ It's up to you. Ask for help from others สำหรับ คนคนนี้นะ ไม่ใช่สิ พูดดีๆสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและแนะนำชาวราศีสิงห์นะคะ คือความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะ บอกเลยว่ามันต้องใช้เวลาแน่นอนจริงๆ คือสองไม้เท้าคือแบบว่ามันต้องรอ นะ ไม่ว่าจะรออะไร รอคนคนนั้น หรือรอให้เขาเดินทางมาหา หรือว่ารอคำตอบจากคนคนนั้น บอกเลยว่ามันไม่ใช่วันสองวัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้อง คุณต้องมีความอดทนนะต้องบอก คุณต้องอดทน คุณต้องฮึบนะคะ คุณ ไม่ว่าในแง่ไหนก็ต้องฮึบนะ แต่ไพ่ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ย คุณจะต้องรอเขาอะนะ อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะแบบว่า ปรับความเข้าใจให้อภัยและขอโทษกันและลืมในเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ มันอาจจะต้องใช้เวลากว่าจะทำให้เหตุการณ์เนี้ยมันโอเคกว่าคุณจะให้อภัยเขากว่าเขาจะมาขอโทษคุณอ่ะกว่าที่คุณจะต้องลืมเรื่องราวในอดีตที่เขาทำกับคุณไว้อะไรเงี้ยทุกอย่างมันใช้ทั้งเวลาและใช้ทั้งความอดทน มันไม่ได้แบบว่า เขาจะมาขอโทษคุณแล้วคุณจะให้อภัยเขาในทันทีนะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า ตัดสินใจอะไรกันง่ายๆนะใช้เวลาจริงๆแล้วมันก็แบบ ไพ่อาจจะบอกมันก็ขึ้นอยู่กับคุณน่ะมันก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะเอาไม่เอาก็แล้วแต่คุณว่า อยากเอาเขาไหมอ่ะอยากคุยกับเขาอยู่ไหมอ่ะแล้วคนคนนี้นะ เขาเข้ามาหาคุณก็จริงนะเขาเข้ามาด้วยความรู้สึกเขาเข้ามา ด้วยความที่เขาอยากจะคุยกับคุณอ่ะนะแต่คนคนนี้ที่ผ่านมา ก็ต้องบอกนิดนึงว่า เขาคงแสดงอิทธิฤทธิ์กับคุณไว้เยอะค่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าตัวคุณเองอ่ะ บางทีคุณก็ หมั่นไส้เขาอะนะในสิ่งที่เขาทำแต่บางทีด้วยความรู้สึกที่ บางทีเขาก็น่ารักแล้วก็แบบคุณก็ยังคงมีความรู้สึกที่ดีกับเขาอยู่เพราะฉะนั้น มันจะเหมือนมีอารมณ์ที่แบบว่า คือบางทีกูก็ชอบคนแหละกูก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่แหละ แต่อีกใจนึงกูก็เนี่ยมันก็ทำกูอะแล้วก็เสียใจอะแล้วก็แบบ กูต้องรู้สึกไงกับมึงนะอะไรเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกที่คุณแบบว่า แกทำร้ายฉันอะแล้วแบบแต่ทำไมฉันยังรักเธออยู่อะไรเงี้ย แล้วมันจะยังไง เนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า เกลียดแค่ไหนอ่ะแต่มันจะมีคำว่าแต่ก็ยังรักอยู่อ่ะ นะแต่ก็ยังรู้สึกดีอยู่แต่บางทีเขาก็โอเคนะในสิ่งนั้นที่เขาทำ แต่มัน ก็กวนอ่ะแต่มัน ก็ร้ายอ่ะแต่แบบมันจะมีแต่ เพราะอะไร เพราะมันคือความสัมพันธ์ที่มันมีทั้งรักและทั้งเกลียดอยู่ในตัวนะมันก็จะมันๆอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> จริงๆนะชาวราศีสิงห์ตัวคุณอะ ไพ่อยากจะบอกนะคะที่จริงมันมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้หรือคนที่ดีกว่านี้นะ <laughs> แต่ถ้าคุณจะรู้สึกว่า อ่ะคุณสามารถรอเขาได้เพื่อให้แบบว่าที่จะให้อภัยเขาที่จะลืมเรื่องราวต่างๆที่เขาเคยทำกับคุณไว้แล้วมาแบบเริ่มต้นใหม่อ่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรอแบบนั้นได้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เฮ้ย คุณโอเคกับเขาอ่ะแล้วคุณอยากจะสานความสัมพันธ์กับเขา มันก็ได้ไงคือมันก็ได้แต่ไพ่ก็อยากจะบอกว่า บางทีมันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่คนที่ดีกว่านี้ที่คุณจะไม่ต้องเกลียดเขาหรือแบบว่าไม่ต้อง มางึ้งงักอยู่แบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา บอกเลยว่ามันอาจจะต้อง ให้คนอื่นๆช่วยเหลือนะคะบางทีอ่ะคนคนนี้ การที่คุณและเขาจะได้พูดคุยกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าเขา จะเข้ามาโดยตรง ได้ง่ายอ่ะไอ้สมมติว่าบางทีอ่ะคนคนนั้นเองอาจจะให้คนอื่นๆหรือคนที่รู้จักอ่ะ เหมือนมาเป็นแบบว่า มาเป็นคิวปิดที่แบบว่า มาช่วยให้แบบว่าคุณและเขาได้มาพูดคุยกันอ่ะ นะมันจะไม่ใช่ตัวเขาเองที่จะเข้ามาแบบโจ้งๆเข้ามาแบบโบ๊ะบะเขาจะให้คนอื่นหรือเขาจะแบบมีแม่สื่อพ่อสื่อหรือมีเพื่อนที่แบบว่าคอย ประคบประหงมจับคุณเขาแล้วก็มารวบตึงความสัมพันธ์นะแล้วเนี่ยมาพัฒนาความสัมพันธ์กันคนคนนี้จะไม่ทำคนเดียวนะคะ แน่นอนจริงแล้วไงต่อ มันก็จะประมาณนี้นะคะชาวราศีสิงห์ก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะจ๊ะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคม 64 มาดูกัน ทอรัสราศีพฤษภค่ะ ยูเรนัสราศีกุม ลิบราราศีตุลโอเค ราศีพฤษภราศี กุมแล้วก็ราศีตุลโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย